สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมือวันที่สามเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากแม่วันริมโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแม่วันเรามีแนวทางมาเน้นให้เม็ดเดียวเลยนะคะงวดที่ผ่านมานี่แนวทางของแม่วันกับเขามาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอามื้อนี้ค่ะแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะวันนี้ก็มาถามข่าวคือเก่านะคะแม่วันค่ะ
จ้า
จ้า
อัน แม่ว่าลุงของยา
โอ้อยากเพิ่นมาจ้ะคะ
นั่งนอนไว้เบิ่งดู ลุงของยานั่งนอนกับของยาขาวที่แม่ถวายสินไหมเพิ่นนี่
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
เออเพิ่นมามาหอดเพิ่นว่าเพิ่นพอใจแล้วเพิ่นว่า อันมาเพิ่นแต่ว่าเอาให้ตัวเดียวไม่ให้เยอะ
อืม
แต่เราบอกว่าล่างแต่เฮาสิกันบนไว้เนาะ
ค่ะ
กันบนไว้นี่แม่สิเอา สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งค่ะ
แล้วก็ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งค่ะ
หกเจ็ดหนึ่งสี่คู่
หกเจ็ดหนึ่งค่ะ
จ้าแต่ว่าแม่นิ่นอยู่ในสี่เจ็ดหนึ่งนั่นน่ะเลย
ค่ะ
กับเก้าเจ็ดหนึ่งนี่สองคู่เลขสามตัวซุมนั้นรองไว้
อืมค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นเฮาจับเอาเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
เออมาแล้วเพิ่นน่ะว่านั่น ย่าพอใจแล้วนะย่าจะให้กุ้งตัวเดียวเราเอากุ้งใหญ่กุ้งนะทอแขนนี่กุ้งกล้ามกล้ามนะ
อืม
คันว่าถึงในน้ำกุ้งมันมีสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ยลงสามหนึ่งน้ำหันสองโตนั่น
อ่าสามหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งอันนี้น้ำกุ้งนะคะ
เออ น้ำกุ้ง
จ้า
อ่ะมันนี่เพิ่นว่าดันบ่ให้อีกย่าให้เท่านี้เอาเอาให้พอเราบอกว่าจังสี่นะนะ
ค่ะ
เออจะพากันเอาก็เอาให้พอเลยคู่เดียวตัวเดียวแค่นี้เราอ่ะ
ค่ะ
เออ
อืม
บานิมาบานิมาเพิ่นบอกว่า ปู่นาคนะสั่งมาปู่นาคยังติดธุระอยู่ปู่นาคเขาไปธุระเขาทางในเมืองเพิ่นก็เลยว่าจังสี่นะ
ค่ะ
ปู่นาคสั่งมาหาเจ้านั่นว่า จะขอเจ้านั่น ห่อข้าวเนี่ยเขาจะขอมนุษย์สองตน
เอ้า
เอ้า แม่ก็เลยว่าขอนี่ได้เอามนุษย์ไปสิเฮ็ดแนวใด
อืม
เพิ่นก็เลยว่าไม่รู้แหละท่านจะขอกับเจ้าจะให้ไหมโอ้ยให้บ่ได้แล้ว
ว้ายสิให้เป็นแบบแบบใดล่ะเนาะ
เออก็เลยบอกน้ำยาว่าโอ้ยสั่งไปหาปู่เด้อเพิ่นมาหาแม่ใหม่เด้อตอนกลางคืนเนี่ยมาคุยกับแม่ใหม่
อืมค่ะ
แม่ก็แม่ก็เลยว่าให้บ่ได้เพิ่นก็เลยว่า ไม่ได้ก็ต้องเอาเอาคนแก่สองคนเลยเอาเป็นคู่เราเราเอาสินะ
โอ้
อืมเอาแสดงว่าเลขปู่นาคนี่เข้าเก้าเก้าอีดีน่ะล่ะ
เออคนแก่สองคนเป็นคู่เนาะ
เป็นเออคนแก่สองคนเป็นคู่แต่ว่าเพิ่นสิบ่เอามือห่อเขาเอาคนบ้านแม่นะ
เออ
บ้านนี้แม่ก็เลยว่า เอาให้ปู่นาคมาหาแม่นี่เด้ออันมาหาลูกนี่เด้อเอาย่า เอาแนวอื่นแทนบ่ได้บ่คันเอาแนวอื่นน่ะลูกหาให้ได้เบิดอยู่แต่ว่าเอามนุษย์ลูกขอซะ
เออ
ผู้เฒ่าบ้านแม่ผู้เฒ่าบ้านลูกน่ะมันเหลือบ่หลายก็เลยเว้านำเพิ่นแนวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เออแต่เอาผู้เฒ่าไปเบิดแล้วก็บ่มีรักบ้านแล้วก็เลยเว้านำเพิ่นไม่รู้แหละย่าก็ไม่รู้ปู่เขาสั่งมาเราระวังสินะ
อืม
อืม
ค่ะ
มันนี่ก็ บัดอันนี้แล้วเว้าไปเว้ามาบัดสิเมื่อเพิ่นก็ว่าเอาถ้างั้นถ้า เดี๋ยวจะไปบอกปู่ให้ ถ้าเขาไม่มาก็พิจารณาดูเด้อ เอาต้นกล้วยสองต้นก็ได้ ไปเปลี่ยนทำเป็นหุ่น
โอ
เราเราเอาเนี่ย้นี่นะ
อันเฮ็ดแทนคนติค่ะ
เออเฮ็ดแทนคนเฮ็ดเป็นหุ่นเอาไปเป็นตัวคนจังซี่นะ
อ๋อค่ะ
แต่ไม่เอาตัวอื่นเอาต้นกล้วยกล้วยมันก็เป็นเก้าแล้วสิเป็นหยัง
เออค่ะ
<laughs> แสดงว่าเพิ่นสั่งมาย้ำเก้าเก้าและตัวหนึ่งนี่นะ
อืมค่ะแม่วัน
แต่ว่าแม่ก็สิเฮ็ดให้เพิ่นอยู่หุ่นน่ะสิเฮ็ดเปลี่ยนแลกเอาผู้เฒ่าไว้ย่านเทื่อว่าเพิ่นมาเอาคนเฮาอีดีจังซี่นะ
แม่นเนาะ
เออเพราะว่ามันห่อข้าวนี่เพิ่นว่าอย่าเอาวันห่อข้าวนี่แหละ เอาคนแก่สองคนเราอะ
อืมค่ะ
เออเฮาก็เลยว่าโอ๊ยแต่แม่สิเฮ็ดอยู่แม่สิเข้าไปหาอาจารย์เพิ่นอยู่มื้อแลง
ค่ะ
เข้าไปหาอาจารย์พญานาคให้เราเฮ็ดให้
ค่ะ
ของเราเคยเฮ็ดเนาะเรือนแพเพิ่นเคยเฮ็ดเอาไปขอเพิ่นให้เราเฮ็ดให้ให้มันวิดนั่นนะ
อืม โอ้ย เออถ้าแม่นเอาผู้เฒ่าคนอีหลีนี่ก็ บ่ได้แล้วเนาะ
โอ้ยคันเอาผู้เฒ่าคนไปอีดีไผสิอยากให้เอาเนาะคนในบ้านตายบ่อยากให้ไปตายได้
<laughs> เออนั่นแล้วค่ะ
เออคันเพิ่นเว้ามันน่ะอยากแม่นโลดใด
เออ
ถ้าขอถ้าขอบ่ได้มันอยากแม่นโลดใดแต่แต่ว่าสิขอเพิ่นนั่นนะ
ค่ะ
จ้าจ้า เอา
อืม
นางอันลงเบิ่งอันบอก ผ่านๆไปหาบอก เอฟ ซี ของแม่เทิงยโสเทิงแถวอุบลแถวทุกทุกอำเภอทุกจังหวัดที่เพิ่นเคยนั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ
ให้นิ่นออมสินสิหลายๆเนี่ยเด้อ
เน้นออมสินสิหลายๆเนาะค่ะ
เออเน้นออมสินธกสสิละแต่ว่าเน้นออมสินสิหลายๆเพราะว่าเพิ่นจะพาแต่แม่ไปออมสินเดียวนี่นะ
เอาอันนี้ก็ฝันไปออมสินอีกแล้วบ่แม่วัน
เออฝันเกี่ยวเลยเพิ่นก็สิพาขึ้นไปธนาคารออมสินจังซี่นะ
อืม
ก็ยันไปออมสินก่อนอยู่เดียวนี่นะ
อ๋อค่ะมักเป็นได้เนาะของแม่วันเนาะ
แต่ว่า เออแต่เป็นแต่ว่านั่นของยานี่เน้นเจ็ดหนึ่งเลยเด้อ
จ้า
สามหนึ่งน่ะเอาเป็นรองแม่ว่ามันสิไปเฉพาะอันอันนั้นแหละเบิ่งแล้วรวยเฉพาะมื้อก่อนนี่เพิ่นให้แม่ไปเอาหน่อไม้แม่ไปเอาเฮ็ดโดดเอาคุใส่คุเบอร์สิบเจ็ดเนาะเราลืมลงเนาะมื้อน่ะ
เออแม่นแล้ว ค่ะ
เออ
แม่วันก็ว่าอยู่ดิ
พอดีมันมาเข้าเออ
แม่วันว่าอยู่คูเบอร์สิบเจ็ดวางซั่น
จ้าครูเบอร์สิบเจ็ดเฮาบ่ไปลงมื้อน่ะพอดีเพิ่นมาย่ำเมื่อคืนโอ้ยเพิ่นมาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดอีดีนี่นี่เด้
อืม
เออ
จ้าแม่วัน
เอาเน้นซ้ำนี่ได้นางเบิ่งแล้วรวยแล้วบัดนี้พุ่นละมื้อวันที่ มมวันที่สิบห้าเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะ
เพิ่นจังสิมา มาหายาตามยาบอกกับวันที่สิบห้าเพิ่นสิมาคือมื้อก่อนนี่ล่ะ
จ้า
ถ้าว่าเขาเปลี่ยนแปลงจังไดมาจังไดเดี๋ยวเพิ่นสิออกมาบอกอีกเทื่อนึงเฮาจัง จังสรุปมื้อสุดท้ายเนาะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าอันนี้บ่แม่ก็ว่าซื้อไว้ที่ไม่โดนนะเจ็ดหนึ่งกับอันเก่าๆนี่
อืมค่ะ
ตัวอื่นเฮาก็ลองไว้
จ้าจ้า
เออ
จ้าจ้าเอาเอา
จ้าจ้าจ้าเอาแค่นี้เลยนะ
เอาขอบคุณขอบคุณค่ะแม่วันค่ะ
จ้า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 
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าโชคดีเช่นกัน
จ้า สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอามานี่นะคะก็เป็นเลขของยานะคะยาเพิ่นมาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ชุดนี้นะคะ อ่าเป็นตัวเลขน้ำกุ้งนะคะพี่น้องคะแล้วก็ลักร้อยนะคะลักร้อยสำหรับ เอฟ ซี มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะเพิ่นถามว่าอันให้ถามแม่วันในเด้อว่าลักร้อยงวดนี้ ของแม่วันตัวใดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แม่วันเราก็เลยถามปูปูก็เลยว่าหลักร้อยงวดเนี่ยเป็นเก้านะคะหลักร้อยเก้าแต่ว่าแม่วันเราก็มักศูนย์นำนะคะเราก็เลยเอาศูนย์มาใส่นำนะคะหลักร้อยก็เลยเป็นเก้าเป็นศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาปนี้นะคะเลขน้ำกุ้งค่ะก็ซิมีสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะสองตัวนี้ซิมีสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งแต่ว่าแม่วันเราเน้นสุดๆคือเจ็ดหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็เราก็ เอาหลักร้อยมาใส่พร้อมนะคะหลักร้อยมาใส่ให้นะคะเป็นสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งนะคะพี่น้อง แม่วันเราวงกลมอยู่ที่สี่เจ็ดหนึ่งกับเก้าเจ็ดหนึ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะจึงใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแม่วันริมโขงด้วยนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ